รักตัวเองบ้าง คำนี้พูดง่ายค่ะ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้ ทุกวันนี้เราใช้ชีวิตมัวแต่โฟกัสคนรอบข้าง ว่าเขาจะคิดกับเรายังไง เขาจะเข้าใจเราไหม เราจะเป็นที่ยอมรับหรือเปล่า จนลืมไปว่า เรารักตัวเองบ้างหรือยัง คนทุกคนบนโลกใบนี้ค่ะ สามารถทำให้เราร้องไห้ได้ แต่จะมีแค่คนคนเดียวที่จะทำให้เราหยุดร้องไห้ได้ นั่นคือตัวเราเอง ถนอมกายใจตัวเองบ้าง ดูแลความรู้สึกของตัวเองบ้าง โอบกอดตัวเองบ้าง เรียนรู้เข้าใจและให้อภัยตัวเองบ้าง เราต้องอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขนะคะ ไม่ใช่แคร์ใครต่อใครจนชีวิตมันพังไปหมด ตัวเราเราไม่รัก แล้วเราจะให้ใครมารัก เอาจริงๆ ถ้าเรารักตัวเองมากพอค่ะ เราแทบจะไม่บาดเจ็บกับอะไรเลย แต่ต้องระวังนิดนึงนะ รักตัวเองกับเห็นแก่ตัว มันจะมีแค่เส้นบางๆที่ขวางกั้นคำสองคำนี้เอาไว้ เหรียญมีสองด้าน ตัวเราเองก็เช่นกัน ฝึกขัดเกลาตัวเอง หมั่นเติมสิ่งดีๆให้ตัวเองค่ะ อย่ามัวแต่ดื่มยาพิษ อย่าเอาแต่ติดกับดักสังคม ใจดีกับคนอื่นได้ แต่ต้องไม่ใจร้ายกับตัวเองนะ